มากด้วยล่ะ
สวัสดีค่ะ Socialcam ก็ไม่มีอะไรมากค่ะแค่เมา
เมาเนอะ
ตอนนี้อยู่
เมาแล้วก็โปะด้วยมีงู
ตอนนี้อยู่เยอรมันนะคะ
เยอรมันใช่ไหมคะ
เพราะว่าผู้ชาย
กินงูผู้ชายชอบกินงู
กินงูมาก
กินงูกินหอยหรือว่ากินตะขาบคะ ชอบกินงูหรือกินหอยหรือกินตะขาบคะ ตกลงกินตะขาบใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่สิติงูสิ
ต้องกินงูสิคะตอนนี้ก็คือว่า
ถูกต้องค่ะตอนนี้เมามาก
เพื่อนสาวเมามาก
เมาสุดๆเลยค่ะ
แต่คือไม่เมาค่ะเมาเบาๆน่ารักน่ารัก
ไม่เมาแล้วเมาเมาสุดๆอีดอกตอนนี้กี่องศาคะ10 องศาใช่ไหมคะ นั่งได้ยังไงคะเนี่ยมีแค่เนี้ยเสื้อกับกาง กับมีเสื้ออย่างเดียวโอ้ยหนาวมากหนาวมากมากอีดอก
สวัสดีค่ะ Socialcam ก่อน
ไม่สวัสดีแล้วอีดอกเขาจะหมั่นไส้กูสิอีดอก
ลงเลย
เอออย่าได้